รายการ Xsiscoming Game เป็นรายการที่มีคำหยาบโปรดใช้จักรยานในการรับชม อาจจะ cast กับเพื่อนหรือพี่เป็นซะส่วนใหญ่ ด้วยความเกรียนที่มีผู้ต่อลิ้นพัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานครับ <laughs> สวัสดีค่ะนี่คือรายการ Xsiscoming Game นะคะ วันนี้ใหม่ก็จะมาพูดถึง Channel ของใหม่ก็คือ My Xsiscoming Game ใน Facebook นะคะ ก็ คือ Channel ใหม่มันมี2 Channel ก็คือ Channel เดินไปถึงกำ นะเปิด นี่กัน มันจะมีคำว่า Xsiscoming Game เฉยๆ อ้าว ผิด อันนี้คือเป็น channel เก่า ซึ่ง อุ้ย ก็เหมือนคนไลค์เพิ่มนะ เพราะว่าอันนี้ก็เลิกทำไปนานแล้ว ก็มีแต่ที่ใหม่ cast ใหม่ก็เลยเป็น channel มาเป็น My Xsiscoming Game นะครับผม เพิ่งสร้างไปได้ไม่นานแล้วตามทันนั้นไลน์เนี่ย นี่คือโปสเตอร์นะจ๊ะ ก็ดูแล channel บ้างอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ข้อความเตือน channel เพิ่งได้ก็มา cast เลยกัน คือแบบรู้สึกปลื้มมากเลยคนไลค์เยอะใช่ไหม ก็มาบอกเฉยๆว่าchannel เนี้ยมันมี2 channel แล้ว channel เก่า channel ใหม่มันไม่เหมือนกัน คือ channel เก่ามันน่าจะเลิกทำไปแล้ว ก็ คือเตือนท่านผู้ชมเอาไว้คือประมาณว่า เฮ้ยสมมติว่าเราเป็นผู้ดูนะ เข้าไปปุ๊บ เฮ้ยพี่ใหม่นี่ว่าเฮ้ยอยากลองหาใน Facebook ว่ะ แล้วทีนี้เราไม่ได้เขาเรียกว่าไง เราไม่ได้เห็นตรงเนี้ยที่ใหม่โพสว่าเอ้ยมันเป็น channel อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นว่ามาหาใน Facebook ว่าเฮ้ย Xsiscoming Game ใช่ป่ะ นี่มันจะมี2อันไง ให้เลือกคำว่าใหม่ Xsiscoming Game นะคะ อย่าหลงผิดเด้อ โอ้โหช่างแม่ง แค่นี้แหละ บุยบุย สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะเป็นบุญคุณมากเลยนะคะ นะครับ